อาบน้ำด้วยเหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
เออจะไปไหนยังไงครับวันนี้
วันนี้เราจะไปหัวหินค่ะ
ไปเที่ยวหัวหินเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้แล้วทำไมหลังรถแม่แอนมันช่าง
ก็กำลังจะมาจัดนี่
เป็นระเบียบขนาดนี้อะเนี่ย
อย่าเพิ่งแซวได้ไหมอย่าเพิ่งแซวได้ไหมเออ
เป็นระเบียบจนน่าตกใจ
วันนี้วันนี้เรามี item เด็ดมานำเสนอค่ะนี่นั่นก็คือกล่องอเนกประสงค์จัดระเบียบสามชั้นคือจะบอกว่าถ้าเราไม่ใช้ใช่ป่ะมันก็จะแบนเป็นแบบแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าเต้มอะไรคะ อ๋อ เออไม่เกะกะรถเหรอคะอืม
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเราจะต้องการใช้จัดระเบียบใช่ไหมคะเราก็จะกางออกมาแบบนี้เลยยิ่งใหญ่อลังการจัดของได้เยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวจัดของก่อนนะ
โอ้ โอ้ตอนนี้จัดของเรียบร้อยของเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะค่ะ
มาดามแอนคะ
แหมไปเที่ยวทั้งทีก็ต้องจัดเต็มความอลังการให้กับเด็กๆนี่ถุงใหญ่ๆนี่ไม่ใช่อะไรห่วงยางค่ะ
อะไรคะ ห่วงยางอะฮะ
ใช่
รอบเอวยังไม่พอนะฮะต้องพกไปด้วย <laughs> อ่ะพูดไปนะคะลายการ์ตูนเขาน่ารักเหมือนกันนะคะ
อะ แน่นอนสิเพราะเป็น Fluffy House นะคะเป็นลิขสิทธิ์ดังสัญชาติฮ่องกงเลยนี่แม่แอนว่าจะไปจัดซื้อให้ครบสีครบเซตเลยค่ะเพราะว่ามันเหมาะมากกับนักสะสมแบบแม่แอนนะคะ
อ๋อแล้วหาซื้อยากไงไหมคะ
ไม่ยากเลยไปที่จิฟฟี่ทุกสาขานะคะนี่เราจะบอกว่าเขามี item เด็ดใหม่เจ๋งๆออกมาทุกเดือนนะคะก็ไปตามช็อปตามซื้อกัน้ได้เลยค่ะ
โอ ไปสะสมกันได้นะคะเหมาะกับนักเดินทางแบบเรามากๆอ่ะไปพร้อมหรือยังคะ
ถูกต้องค่ะพร้อมแล้วไปรับเด็กๆกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะเราพร้อมเดินทางแล้วเดี๋ยวเราไปรับเด็กๆที่โรงเรียนแล้วไปหัวหินกั
โอเค
น
น้องเกรซสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องกายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราวันนี้ไปเที่ยวหัวหินกันนะ
ใช่
เย้
เออเดี๋ยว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 ขยะจะมาทิ้งแบบนี้ได้ยังไงคะเดี๋ยวมันก็เป็นขยะค้างปีค้างชาติหรอกก็นี่ไงหม่าม้าเตรียมไว้ให้แล้ว item ใหม่เนี่ย มีถุงขยะแขวนอยู่เห็นไหมคะก็เอาทิ้งถุงขยะลงไปเลยอ่าจะบอกว่านอกจากถุงขยะที่แขวนเอาไว้แล้วนะคะเขายังมีช่องเยอะแยะมากมายเลยไว้ใส่ทั้งขนมทิชชู่น้ำเจลล้างมือโอ้ยเพียบเลย
ยังมีนี่อีกด้วย โห ที่แขวนหลังเบาะนี่มันดีจริงๆ ใส่ของได้เยอะแยะเลย แถมตัวการ์ตูนเขาก็น่ารักน่ารักมิสเตอร์คลาวกับน้องเรนโบว์จาก Fluffy House
นี่จะบอกว่าไม่ได้หมดแค่นั้นนะยังมี Travel Bag เอาไว้ให้มามาใส่อุปกรณ์เข้าห้องน้ำด้วยไปแล้วดีกว่าปวดฉี่มากเลย
<laughs> ไปห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับพร้อมไหม
พอแล้ว
อ๋อ
อ่าถึงหัวหินแล้วฟ้ามืดกันเลยทีเดียวอ่าวันนี้นะคะเราพักกันที่ฟาร์มสุขพูลวิลล่าโอ้โหสวยมากแต่คลิปนี้เนี่ยเกสเราจะไม่รีวิวที่พักนะคะถ้าใครอยากดูกดดูตรงไหนคะ
ใช่ค่ะ ความสุข
นี่ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนละกันเนาะ พรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวที่เที่ยวแห่งใหม่
กดปุ่มตรงอากาศเลย
Dino Zipline ใครอยากดูบ้าง โอเค เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ทำได้แล้ว ร้อนจัง
โอ้
โอ้ยลมสวยสวย
แน่นอนหมาก็สวยอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ใช่หนูหมายถึงลม
ร่มก็สวยสิเนี่ย ขนาดกระทัดรัดพกง่ายนะคะ พกพาสะดวกแถมมีให้เลือกหลายสีด้วยเนี่ย
อ่ากางให้เด็กๆลูก นี่หม่าม้าซื้อจากกิฟฟี่หมดเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะก็ item ดีๆเยอะแยะแถมน่ารัก
โอ้
โลฟ้า
น่ารักทั้งนั้น
<laughs> โอเค วันนี้เราก็ถึงที่ไฟนาวเอาท์เลทหัวหินแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไป
เดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยวอะไรคะ
ไดโน
Dino Zipline ไปดีกว่า
อ่าไปเลย Dino Zipline
และบันไดก็เป็น Dino Zipline ด้วย
<laughs> จ้าจ้าจ้าอ่าไป นี่ค่ะ ตอนนี้ถึงแล้ว Dino Zipline ประสบการณ์
เล่นเลย
เหินเบหาดีที่สุด
นี่เขาบอกว่ามีทั้งหมดสิบเจ็ดด่านเลยนะคะ
ในหัวหินเนี่ย สิบเจ็ดด่านเลยเหรอคะ โอ้โห
ยิ่งชอบเลย
โหนี่เยอะเลยฮะ ไป พร้อมไหม
โอ้
โอ้
มี raptor ด้วยอ่ะ
raptor ด้วยอ้าวพาเด็กๆมาเล่น Dino Zipline ทำไมจะมาช้อปปงช้อปปิ้งฮะ
ก็มันมีส่วนลดไง
ยังไงคะ
แล้วถ้าซื้อของในนี้ครบ หนึ่งพัน บาท จะเอาไปสิบเขาจะมีคูปองส่วนลดไปลด Dino Zipline ห้าร้อย บาท จากแปดร้อยห้าสิบ
ต่อหนึ่งใบ
บาท ก็จะเหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อ๋อ ก็เอามาซื้อของดีกว่า ได้อะไรบ้าง
ดีกว่าหมอนค่ะ
ได้หมอน
ได้แล้วไป เก็บขึ้นรถ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
เก็บขึ้นรถ
ก่อนจะเล่นนะคะ ต้องไงคะ
เขา กรอกใบทำประกันที่เป็นใบทำประกันนะคะ
นี่นี่นี่
ทุกครั้งที่มีการเล่นก็จะทำ
อุปกรณ์ประหารหัวสุนัขมาแล้วค่ะ เอาไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ที่ใช่นะ
นี่ รู้วิธีใช้ด้วยเหรอครับเขายังไม่สอนเลยอะ
แค่เกี่ยว แค่เกี่ยวเข้าไปเอง
ฮะ เกี่ยวที่ปากตัวเองอย่างนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาแค่นี้ต้องมาอาบน้ำด้วยเหรอ
ไม่ใช
เอาไม่ใช่เหรอ
่
ยังไงคะ
กันเหงื่อใช่
อ๋อ กันเงี้ยพร้อมไหม
หอมสุด
ไหนพร้อม พร้อมดิ
ปาม
โอ้ยแค่เนี้ย ไหนพร้อมสิ
แน่นมากเลย
แน่นไหม นี่นะคะ ให้ดูราคาอีกทีหนึ่ง ก็คือเปิดทุกวัน ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท เด็กและผู้ใหญ่ก็เล่นได้หมด
ใช่เก้าโมงถึงทุ่มหนึ่ง
นะคะแต่ถ้า เออเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบต่ำกว่าเจ็ดขวบเนี่ยเหมือนแต่ผู้ใหญ่ต้องเล่นด้วย นะคะ หนึ่งต่อหนึ่งเลย
ดีนะที่หนูเจ็ด
ต้องไป
อะไร
ขวบพอดีเป๊ะเลย
คู่กันเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เจ็ดขวบ
คือบางทีที่ต่ำกว่าเจ็ดขวบน้องยังใช้อุปกรณ์ปรับนู่นนั่นนี่ไม่เก่งอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ต้องคอยประคอง
ไม่ ไม่เก่งอ่ะโอเค ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเราก็มีโปรโมชั่นนะฮะเขาเรียกว่าดึงดูดให้มาช้อปปิ้งก่อน
ป๊าป๊านี่นี่นี่ ใช่คือถ้าช็อปข้างในครบหนึ่งพันบาทก็
จะได้ส่วนลดหรือว่าจะ ถ้าคนตั้งใจมาเล่นนี้ก็คือเล่นแล้วเอาไปช็อปอีกทีโอ้ยก็หลอกค่ะหลอก
นี่ป๊าป๊าเดี๋ยวจะบอกว่าอันนี้ป๊าป๊าเล่นไม่ได้นะ
ทำไมคะ
น้ำหนักห้ามเกินร้อยกิโลกรัม
บ้าป้าป้าเพิ่งเท่าไหร่จะไปถึงร้อยไม่ใช่หมาม้านะป้าครึ่งเพิ่งครึ่งเดียวของหมาม้าเอง
บา
ดูโฉมหน้าผู้จะประเชิญประจนภัยฮะนักประจนภัยฮะ เออ คิดว่าจะยอมแพ้กลางทางไหมครับ
ไม่
ไม่อะครับ คิดว่าทำได้จบคอร์สไหมครับ
จบ
จบแล้วครับ โอ้ ร้องไห้ไหมครับ
ร้อง
ร้อง <laughs> ไม่ร้อง อ่าใส่หมวกแล้วพร้อมแล้ว
แน่น
แน่น
รัดแน่น
ตอนนี้เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยเจ็บหัวมาก
เจ็บหัว <laughs> ป้ารู้สึกร้อนนะฮะ ฮะ
ป๊าป๊าไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลยหนักมาก
เหงื่อไหลหมด อ่าไปพร้อมพร้อมไปลุย ไปลุยเลย
นอนนอน ตัวนี้มันหนักมาก
ไป นี่นะฮะมีนักผจญภัยทั้งหมดสี่คนค่ะเออเรียงเป็นขั้นบันไดเลยค่ะนี่นะฮะเริ่มตรงนี้นะฮะหนึ่งสองสามเนี่ยมีพงไพรอะไรนะตาตาด่านต่างๆหัวล้าน หางหนามเลยโอ้โหนี่อ่ะสิบเจ็ดด่านเนี่ยนี่สุดท้ายมาให้ไดโนเสาร์กินพอดี <laughs> เอาละค่ะตอนนี้เราแอบมองเด็กๆจากตรงนี้นะฮะ นี่ แล้วก็จะ instruction ก่อนนะฮะมาสอนการ ใช้เคเบิลต่างๆนะฮะให้ปลอดภัยเอาละค่ะตอนนี้คุณแม่ก็ยืนมองลุ้นน้องๆคิดว่าเด็กๆจะรอดไหมคะ
ให้กำลังใจ เกด รอดอยู่แล้วเพราะเกดกายเขาเคยเล่นมา
อ๋อแต่กายนี่อาจจะ
งงงมั่ว
ต้องเอาใจช่วยเยอะหน่อย กำลังเรียนรู้ความเข้าใจกันอย่างขมักเขม้นนะฮะอ่า ด่านแรกมาถึงแล้วค่ะเด็กๆกายโอ้ยง่ายดิกาย โอ้ยมีโมอีกไม่ต้องฟังพี่เขาอีกโอ้ อ่า อ่า โอ้ยทำไมเก่งกันอย่างเงี้ยไม่มีตกเลยเหรอเกสฮะ เอ้ย <laughs> อันนี้ด่านแรกๆนะฮะก็จะง่ายๆอ่ะเอาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โหกายบินได้ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้ตาน้องเกสบ้างแล้วนะ โอ้โหเล่นวันนี้หรือเล่นพรุ่งนี้กันแน่โอ้โหมาแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ หนึ่ง สอง สามโอ้โห ไม่มีใครกรี๊ดเลยอ่ะฮะ อ่านี่มีกรี๊ดตอนสุดท้ายนะฮะอันนี้เป็นสะพานเชือกนะฮะแบบห้อยไปห้อยมา มันกระดุกดิกได้นิดหน่อยมีความยากนะแต่ว่า ดูแล้วจะทำอะไรเด็กๆไม่ได้เลยนะฮะเด็กๆนี่เก่งมากน้องกายเข้าสู่ ใยแมงมุมแล้วนะฮะตอนนี้โอ้ยกายนี่เป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าอ่ะไหมโอ้โห โอ้โห ง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้ยมีแกล้งนิดหน่อยอ่ะ <laughs> เอามีโมโห มีโมโห ตอนนี้นะฮะน้องกายนะครับ กำลังเข้าสู่ฐานรถถังนะครับ อ่าจะหล่นไหมเดี๋ยวดูที่จะหล่นไหม อ่าเอาไปแล้วครับโอ้ จะหล่นไหมโอ้ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะจะไหวไม่ไหวอะโอ้โหอันนี้อันตรายนิดหน่อยนะอันนี้ตื่นเต้นนิดหน่อยนะเอาเอาไปโอ้ยมีกรี๊ด กรี๊ดแม่อย่างกับเล่นรถไฟเหาะกับมาดามแอนกีเกตไอ้กายนี่ผ่านไปแบบอย่างเงียบๆเกตนี่กรี๊ดเอากรี๊ดเอา โอ้โหโอ้โห โอ้โหดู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 โอ้โหผจญภัยอ่ะโอ้โหดูกายดูกายโอ้กายไปเองได้เลยนะเนี่ย เอาแล้วต้องกายกลัวค่ะกลัว โอ้ไปแล้ว ชิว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  เอาเอาไม่ไป ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือกางแขน <laughs> เอาจี๊ดอีกแล้วโอ้โหโอ้โหสเก็ตบอร์ดโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันช้าเนี่ยโอ้เอาแล้วเอาเร็วๆนะครับ กรีดทุกด่าน โอ้น้องกายครับโอ้โห ไปปีนยางเรียบร้อยแล้วง่ายมากครับกายหมูหมูตอนนี้กายนี่มาเดี่ยวเลยนะไม่ต้องรอเลยเหรอโอ้โหทำเองเป็นเลยหมาม้าดูสิ โอ้โห ด่านนี้นะฮะด่านนี้เริ่มมีความยาวของเส้นเชือกที่มากขึ้นนะข้ามแม่น้ำและสูงขึ้นนะฮะนี่พี่ก็ทำตีลังกาเวอร์ชันตีลังกาได้ด้วยอ่ะกายเอาตีลังกากาย ไม่เอากายเอาดิ ห้อยหัวเลยห้อยหัวห้อยหัวโอ้โหนี่ยาวอ่ะยาวกว่า เอาเลยค่ะกางแขนนะกางแขน กางแขนออกมาอย่าจับอย่าจับอ้า ไม่ยอมกางเลยดูสิ ยังเป็นคงมีเสียงตามต้นตำรับเหมือนเดิมเกสแกล้งตกทีหนึ่งสิ ไม่เอา ฮะ สายเชือกหน่อยเร็วใครใครแกล้งเกสหน่อยเร็วกายกายมาแล้วนะเดี๋ยวกายจะอันนี้ด่านอะไรครับเนี่ยโอ้โหเขี้ยวคมครับอันนี้ด่านเขี้ยวคมนะเอานั่งหรือเอายืนดิ เอายืนแล้วกันเอาไป ไปแล้วค่ะโอ้ย มาแล้วโอ้สบายสบายอ่ะ อุ้ยง่ายเกินไปอีกรอบนึงเอายืนกาย ไม่เอาแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะ ตอนนี้นะน้องเกสจะเอาเวอร์ชั่นยืนให้ดูนะฮะ เกสยืนดิเกส อ่าเสียงมาอีกแล้วเสียงมาก่อนใจวันนี้ <laughs> เอาเอาเอาถอยกลับ เอาเอาติดอยู่ตรงกลางอ่ะโอ้โหเดินข้ามรั้วไม้ไผ่มาแล้วค่ะ ฮะโอ้ยโอ้ยแผ่นดินไหวอะเอาสายอีกเยอะๆนะ ไม่เอาอะครับน้องกายก็ทำสำเร็จแล้วโอ้โห โอ้ย โอ้ยสบายสบายอ่ะทีนี้เราถึงฝั่งเราแกล้งเพื่อนได้แล้วอ่ะ แกล้งเพื่อนได้เลยเออเออ ตอนนี้กายพร้อมแล้วนะครับกายสุดท้ายแล้วกางปีกหน่อยเร็วกางปีกกางปีกไม่ต้องจับหรอกโอ้ยไม่กางปีกเลยกางปีกกางกางกางออกมากางมาเออกางเยอะๆกางเยอะไม่ต้องดี <laughs> กางสิเอาไปทุก มาแล้วค่ะผู้ที่ชัยชนะทั้ง สิบเจ็ดด่านเป็นไงสนุกไหม
สนุก
สนุกอ่ะชอบด่านไหน
พี่กาย
ชอบ zipline อันยาวๆที่สุดอย่างนี้เหรออ๋อก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Dino Zipline นะฮะใครสนใจก็มาได้ที่ Fly Now Outlet นะครับหัวหินนะฮะ
สาขาหัวหิน
อ่าวันนี้ bye bye ค่ะพวกถือกระบอกเอา bye bye ก่อนเร็ว
น้องขอทำไม
เอา bye bye มามา bye bye โอ้แก้มแดง
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย